สวัสดีค่ะเนี่ยวันนี้นะคะน้องมินจะมารีวิวบาร์บี้ตัวใหม่กันอีกแล้วนะคะเป็นบาร์บี้ที่เราซื้อมาจากงานนก อ่ะอันนี้อาจจะมืดหน่อยเพราะว่าทางนี้นะเดี๋ยวแม่ก็จะเข้ามาแล้ว นี่บาร์บี้ตัวใหม่ของเราซึ่งวันนี้เราไม่อยู่
ไปนอนเถอะ
เดี๋ยว แกะก่อน จ้ะ
แม่นอนแล้ว
นี่เขาแกะก่อนเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน อ่า มีห่วงแล้วล่ะทิ้งไปเลยนะ
แล้วเพราะว่าแม่ต้องตื่นแต่เช้ามืด
แม่จ๋า แม่จ๋า ตอนที่เวลาแม่จะไปแล้วบอกด้วยนะ ก็ไม่หวานนะฉีกไปเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าทำไม่สนุกนะก็ขอโทษด้วยนะคะ อืม นี่ จับได้นะ ก็เป็นเอ้ยเออเออ นี่ เดี๋ยวเราดูมันก่อนเน้นเปล่าเน้นเปล่า ก็เดี๋ยวจะ เป็นของปลอมนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็รับได้ ในเมื่อมันเป็นเรามีผู้ชายแล้ว นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะคอมเมนต์มาเลยว่าจะให้ชื่ออะไรดีนะคะสองคนนี้ คนนี้นะคะก็เป็นเลยเป็น คุณน้ากับคุณอาของอิมเมจนะคะ
เอออร่อยอ่ะปูอัดอ่ะมิ้นหยิบมาให้แม่เลย
ก็ถ้าเล่นไม่สนุกงั้นขอประทานโทษด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยอ่ะเดี๋ยวขอแกะตัวผู้หญิงก่อนนะคะ เดี๋ยว เราจะ เดี๋ยวจะให้เวลานะคะพี่ๆน้องๆประมาณสองสามวันนะคะให้คิดชื่อมานะคะของนี้ โอ้ นี่ผู้ชายนะคะ นั่งได้นะ พูดแบบนี้ สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าชายต่างเมืองครับ แต่เราก็อยู่ของผมนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะเล่นละครตามที่ มีเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนขอ นี่ไม่ได้แถมรองเท้าอะไรมาเลยนะ เมื่อเขาแถมมาแต่ละร่วงนี่ค่ะเจ้าสาวของ เราโอ้แต่รองเท้ามันตกตลอดเลยอะ ไม่เป็นไรค่ะเราก็ใส่คอไปตลอดเลยก็ได้ แล้วผมจะแกะได้ไหมเนี่ยได้นะคะผมแกะได้ ก็จะเป็นชุดเจ้าสาวนะคะ ก็เดี๋ยวขอลองแกะชุดก่อน
ระดา คุณมาทำอะไรที่เนี่ย
เบอร์รี่
มาพบคุณขนาดไหน
โอ้นี่นะคะได้เป็นตัวนี้นี่
มารอคุณไม่เห็นยากเลยคุณมาตรงเวลาตลอด
ดูสิ แก้ผ้า
มีอะไรหรือเปล่า
ลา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 
ไปกินข้าวเย็นกัน
ฮีโนลาลา
แต่ผมไม่อยากไปกินข้าวกับพี่ต้อ
อ่ะเดี๋ยวขอโทษนะคะที่บอกไว้อะ
ออกไปกิน ทุกวันไม่ได้เหรอคะ
เราคิดชื่อได้แล้ว
ไม่ได้ครับ
ตัวนี้นะคะชื่อ
แม่ผมเตรียมอาหารไว้แล้ว
อาริซ่านะคะคนนี้ชื่อเคนค่ะอาริซ่ากับเคนนะคะเดี๋ยวขอใส่ชุดให้อาริซ่าก่อน
งั้นแป๊บเดียวก็ได้ค่ะ
สมมติ
หนังสือที่ระดายืมไปค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะเล่นละครด้วย เบอร์รี่ เราชอบตอนที่พี่แป้งเล่นเกมเนี่ยเดเลพูดว่า
ขอโทษนะคะ
เบอร์รี่กระดุงเกงในน้อย
เก็บไว้ตั้งกี่ปีแล้วก็ไม่รู้
นี่ชุดใส่ยากจุง
งั้นแค่นี้ละค่ะระดาคงไม่กลัวแล้ว
นี่ สวัสดีจ้าฉันคือเจ้าหญิงอลิซ่านะที่ได้มาแต่งงานกับเจ้าชาย อืมรักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย